ผมว่า อันนี้ก็ ถึงเวลาอันสมควรละเดี๋ยวผมจะจุดธูปแล้วนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ผมอธิษฐานร่วมกับทุกคนเลยนะครับอธิษฐานกับองค์ท้าวปู่เวสปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขอ ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดในงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็ทุกคนกำลังลำบากกันกับโรคระบาดที่เป็นอยู่กับเรื่องการงานที่โดนลดวันนะครับงวดนี้ผมคิดว่าขอโชคขอลาภเนี่ย เป็นงวดที่สาม แล้วก็จาก ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ขอให้งวดนี้ เอ่อ ไม่ว่าจะออกมาเป็นรางวัลอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการขอในครั้งนี้นะครับยังไงผมอธิษฐานนะครับ ขอให้องค์ท้าวเวสโดนบันดาลประทานพรแล้วก็ให้เลขกับตัวผมเองเจ็ดล้านแปดแล้วก็แฟนๆรายการนะครับได้ดูกันเดี๋ยวผมควรเลยนะครับกวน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  อธิษฐานแล้ว อธิษฐานต่อหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณเลยนะครับ ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว นี่นะครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเรามาจุดธูปกันเลยนะครับจุดธูปกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณออนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับป้าจอย สวัสดีครับคุณสุพันธ์มุ่งหมายครับอย่าลืมร่วมสนุกนะครับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับตอบว่าวันนี้ผมซื้อลอตเตอรี่มาในราคากี่บาทนะครับวันนี้ผมซื้อลอตเตอรี่มาในราคากี่บาทกดไลค์คลิปกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับอย่าไปคลิปก่อนๆแล้วก็เขียนคำตอบมาใต้คลิปนี้นะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวดูได้ครับเดี๋ยวผมจุดธูปเลยแล้วกันครับผมจุดธูป อธิษฐานร่วมกันนะครับแล้วเดี๋ยวดูธูปนะครับดูเลขที่ออกมาจากธูป ขอโชคขอลาภขอเงินขอทอง กับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ จุดเพิ่มให้ติดเพิ่ม นะครับ จุดธูปแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูเลขกันนะครับว่าจะออกมาเป็นเลขอะไรนะครับ นะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเพิ่มมุมกล้องเข้าไป ฟึบโอเคครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมขอขยับ ขยับเพิ่มไฟนิดนึงให้เห็นกันชัดๆนะครับ เพิ่มไฟนิดนึงให้เห็นกันชัดๆนะครับ โอเค นะครับเพิ่มไฟเข้าไปแล้ว สวัสดีครับคนที่เข้ามาใหม่ครับสวัสดีครับคุณสุพันธ์มุ่งหมายครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับถ้าชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสวัสดีครับคุณสพลครับสวัสดีครับ แล้วก็ ก็ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งสมใจนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมร่วมกิจกรรมกับผมด้วยนะครับก็จะได้เป็น ลอตเตอรี่นะครับเป็นของรางวัลเอาไปลุ้น หกล้านรางวัลที่หนึ่งกันนะครับ
คำถามมีอยู่ว่า
ทวนอีกทีนึงเผื่อคนที่เข้ามาใหม่แล้วไม่รู้นะคะ
<laughs> เลขออกช้ามากเลยครับ สงสัยเขาต้องการหัวใจเยอะๆครับยังไงช่วยกดหัวใจรัวๆด้วยครับหัวใจรัวๆเลยครับหัวใจ รัวๆเลยนะครับ เลขธูปจะได้ออกเร็วๆยิ่งกดหัวใจเยอะเท่าไหร่ธูปก็จะยิ่งออกเท่านั้นนะครับ ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วครับ ครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่ง นะครับรอสักครู่หนึ่ง นะครับ แป๊บหนึ่ง ใกล้จะออกเต็มหมดแล้วนะครับใกล้จะออกเต็มหมดแล้ว นะครับ สักครู่สักครู่ เสียงไม่ได้เงียบหายไปไหนนะครับแต่กำลังลุ้นอยู่ แต่ก็ชัดเจนนะครับถ้าเกิดผมมองจากกล้องตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนมากมองจากหน้าจอ เอ่อเลขที่ได้ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเลขศูนย์ครับ เลขที่ได้ตัวสุดท้ายเป็นเลขศูนย์ครับ วิ ทูบหักเลย หักชัดเห็นห้าสี่สองแต่ตัวสุดท้ายเป็นศูนย์เอ่อ สำหรับผม แฟนรายการไม่เห็นนะครับตอนนี้แฟนรายการไม่เห็น แต่ผมบอกก่อนเลยว่า เรื่องที่ประหลาดใจ จริงๆนะครับ ผมก็บอกเลยว่าผมประหลาดใจ นะครับ ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ ครั้งแรกที่ผมไปไลฟ์เนี่ยที่วัดเนี่ย หลังจากที่ไลฟ์เสร็จก็เดินเข้าไปที่ ทางออฟฟิศของเขานะครับที่เขามีเกี่ยวกับเช่าพระเครื่องผมเห็นองค์นี้แล้วก็ถูกใจมากก็เลยเช่ากลับบ้านมาด้วย ก็คิดกันอยู่สักพักหนึ่งคุยกับ กับผู้จัดการนะครับผู้จัดการก็บอกว่า ได้ ลองก็ก็ก็ตามใจถ้าผมอยากได้เนี่ยผมก็เลยเช่ากลับมา สิ่งที่อัศจรรย์ใจเพราะว่า ครั้งที่สองเนี่ยผมออกไปไลฟ์สดข้างนอกไม่ได้ก็เลยจุดธูปขอจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ได้เลข ที่ออก มาในงวดที่ผ่านมาก็คือเลขเจ็ดศูนย์นะครับ ออกอยู่ในสี่ตัวนั้นแต่ก็ได้ตัวผมเองก็ได้ลอตเตอรี่มาผมยังไม่ได้ขึ้นรางวัลเลย เนี่ยครับอยู่เนี่ยผมยังไม่ได้ขึ้นรางวัลเลยในงวดที่แล้ว ของงวดที่แล้วผมยังไม่ได้ขึ้นรางวัลเลย เนี่ยครับ นี่เจ็ดศูนย์นะครับ แต่งวดนี้สิ่งที่ประหลาดใจสำหรับผมมากคือการเช่าองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้มาเนี่ย นะครับ ทุกองค์เนี่ยจะมีโค้ดอยู่ซึ่งโค้ดที่อยู่กับ ก็ ค่อนข้างตกใจอยู่เหมือนกันครับโค้ดที่ได้อยู่ข้างหลัง กับองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย นะครับ เป็นเลขเดียว กับที่ออกในวันนี้ นะครับ เลขท้ายสองตัวตัวแรกผมมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับ ที่อยู่ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูหลังจากไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายไปให้ดูอีกทีนึงแล้วก็เอาขึ้นคู่กันระหว่างเลขธูปกับเลขที่ผมได้ จากโค้ดของหลังองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็คือเลข เลขตัวแรกผมมองไม่ค่อยชัดเจนว่าจะเป็นสี่หรือเป็นห้านะครับแต่ตัวที่สองเนี่ยแน่นอนครับสองครับ ตัวที่สาม ศูนย์ครับ ถ้าเอาแค่สองตัวหลังเนี่ยตรงกันเปี้ยเลี้ยเลยครับ ตรงกันเปี้ยเลี้ยเลย นะครับ ตรงกันเปี้ยเลี้ยเลยแต่ยังไงเดี๋ยวผม ถ่ายรูปแล้วก็ผมจะโพสให้ดูอีกครั้งว่าตรงกันยังไงนะครับ ได้ครับสำหรับวันนี้เนี่ย ภารกิจของผมก็เสร็จสิ้นละในการหาเลขนะครับ ก็ ยังไงผมมีเวลาอยู่ย้ำอีกครั้งสำหรับกิจกรรมที่มีนะครับย้ำอีกครั้งสำหรับกิจกรรมที่มีก็คือให้ทายมาว่าวันนี้ผมซื้อลอตเตอรี่มาราคาเท่าไหร่ผมมีลอตเตอรี่แปดใบแจกอยู่นะครับ เอ่อวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ดผมจะจับรางวัลช่วงประมาณบ่ายสาม นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะประกาศผลรางวัลอีกทีนึงตอนนั้นจะไลฟ์สดนะครับประมาณบ่ายสามแล้วก็ยังไงก็ถ้าว่างก็เชิญเข้ามาดูกันถ้าไม่ว่างก็เข้ามาดูโพสต์กันนะครับว่าว่าใครได้รับเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลไปบ้างนะครับ แล้วก็ ยังไงฝากไว้ด้วยสรุปก่อนสรุป สรุปเลขท้าย สรุปเลขที่ได้วันนี้ก่อนครับที่ได้จากการจุดธูปขอกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เลขที่ได้ก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เลขที่ขอจากองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ผมได้เลขเป็น ห้า สี่ สอง ศูนย์นะครับ เลขที่ได้เนี่ยจะเป็นเลข ห้า สี่ สอง ศูนย์ครับ นะครับยังไงก็อันนี้เป็นแนวทางนะครับจะเลือกเลขไหนสลับยังไง ตัดยังไงในการที่ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณจะไปซื้อห้าสี่ ใบหนึ่งสี่ห้าใบหนึ่งหรือไปซื้อสองศูนย์ใบหนึ่งศูนย์สองใบหนึ่ง นะครับถ้าใครโชคดีเจอห้าสี่สอง ก็ซื้อได้ครับใครโชคดีเจอสี่สองศูนย์ก็ซื้อได้อีกใบหนึ่งไม่แพงครับแปดสิบบาทเท่านั้นเองของรัฐบาลสนับสนุนรัฐบาลกันครับนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยเพราะว่าเลขที่ออกวันนี้ ตรงกับเลขโค้ดขององค์ท้าวเวสสุวรรณที่ที่เช่ามาแล้วก็มาจุดธูป มามาจุดธูปขอเลขกันด้วยนะครับก็คือเลขสองศูนย์นะครับตัวหน้าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวยังไง ช่วยเม้นบอกแล้วกันครับว่าเลขไทยที่ผม ที่เป็นโค้ดขององค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย คือเลขอะไรยังไงก็ ช่วยกันเขียนบอกใต้คอมเมนต์ด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ภารกิจของหมอเจตล้านแปดก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยนะครับจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็มัน ฉีดแอลกอฮอล์เยอะๆรักษาความสะอาดเข้าบ้าน ถูสบู่ล้างมือกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หน้ากากสองชั้นเวลาออกไปข้างนอกนะครับขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภด้วยสำหรับงวดที่จะถึงนี้นะครับด้วยความตั้งใจด้วยความศรัทธากับองค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการเสี่ยงโชคในครั้งนี้ครับ สำหรับวันนี้ หมอเจดล้านแปด ก็ต้องลาไปก่อนครับเสร็จสิ้นภารกิจแล้วย้ำอีกครั้งนะครับเลขที่ได้วันนี้คือเลข ห้า สี่ สอง ศูนย์ ฟังอีกครั้งนะครับห้า สี่ สอง ศูนย์ เลือกเลขที่ถูกเอาเดเอาเลยนะครับผมคิดว่าทุกคนถูกอยู่แล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสำหรับไลฟ์สดในครั้งนี้ ฝากด้วยนะครับสำหรับเพจหาเลขเจ็ดพารวย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ตัวผมนะครับยังไงก็ขอเป็นสื่อกลางในการที่หาเลขนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ